อัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากล
เกิดเป็นคนไทย เติบโตบนผืนแผ่นดินไทย จงภูมิใจในความเป็นไทย ชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนาน เรามีภาษา วัฒนธรรม และมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย เราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติ หวงแหนแผ่นดิน อันเป็นมรดกของบรรพชน
กู้ภัยโทรมาบอกว่าป้อน้องรถแฉลบ น้องบ่กึ๊ดบ่ฝันเลยว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้าย
สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
คุณผู้ฟังคะ ทุกวันนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบใหม่ๆ มากมาย ที่เราอาจคาดไม่ถึง
ผมเนี่ยก็เคยโดนมิจฉาชีพโทรมาบอกว่าเป็นเพื่อนสนิทแล้วขอยืมเงิน โชคดีนะที่เพื่อนคนนั้นอยู่ด้วยกันกับผม ผมเลยรอด
หนูก็เพิ่งโดน โทรมาบอกว่าเป็นตำรวจ บอกว่าหนูมีคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วก็ต้องโอนเงินไปเพื่อเคลียร์คดี โชคดีที่ตั้งสติแล้วก็ตรวจสอบก่อน ไม่อย่างนั้นเงินเก็บหนูคงหายหมดแน่ๆเลย
หากมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือให้โอนเงิน อย่ารีบเชื่อ ต้องตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานโดยตรง ห้ามโอนเงิน หรือให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาด และอย่าลืมนะคะว่า ถ้าหากพบข้อความหรือโทรศัพท์แปลกๆ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเก้าเก้า เพื่อช่วยกันป้องกันและหยุดยั้งมิจฉาชีพค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน เฝ้าระวังภัย รู้ทันมิจฉาชีพ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้
ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่น ๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืม ตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย
ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
阿弥古德巴德雷祖妈妈，阿姆玛呀嘎玛努嘎玛姆，阿里谢伊泽维嘎玛姆。
阿弥古兹卡泰里祖妈妈，阿妈妈呀嘎妈妈嘎妈妈，阿里因是一天哎嘎妈妈。
阿弥古德巴德雷祖妈妈，阿姆玛呀嘎玛努嘎玛姆，阿里谢伊泽维嘎玛姆。
阿弥古兹卡泰里祖妈妈，阿妈妈呀嘎妈妈嘎妈妈，阿里因是一天哎嘎妈妈。
阿弥古子帕德雷苏妈妈，阿姆玛呀嘎玛木嘎玛木，阿里谢伊泽维嘎玛木。
阿弥古子发达里苏妈妈，阿妈妈呀嘎妈么嘎妈么，阿里因是一家哎嘎妈么。
阿弥古子帕德雷苏妈妈，阿姆玛呀嘎玛木嘎玛木，阿里谢伊泽维嘎玛木。
阿弥古子发达里苏妈妈，阿妈妈呀嘎妈么嘎妈么，阿里因是一家哎嘎妈么。
阿弥古子帕德雷苏妈妈，阿姆玛呀嘎玛木嘎玛木，阿里谢伊泽维嘎玛木。
阿弥古子发泰里祖妈妈，阿妈妈呀干妈么干妈么，阿里一生一天哎干妈么。
阿弥古子发的来如妈妈，阿姆妈呀嘎玛努嘎玛姆，阿里谢一在为嘎玛姆。
阿弥古子发泰里祖妈妈，阿妈妈呀干妈么干妈么，阿里一生一天哎干妈么。
阿弥古子发的来如妈妈，阿姆妈呀嘎玛努嘎玛姆，阿里谢一在为嘎玛姆。
เสียความบนข้อความไงอามาซานีโมควานีซาโมงะเอาลีสุงวดูจะความไปแล้วไง เอาลีสุงปากกากุบราจิมายงาสถานี่วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่วัดดูจางานในไหนบ้างฉุโมควานีเจโมที่ควาโด ที่โมลงมันยังนีโมควานีซาโมงะ อ่าที่ขวาดวงงานที่นี่มาคือหนีขวาดวแน่ที่ขวา ที่มุลอที่ขวางานนาที่ยังขวานี่นะเนี่ยสุดว่า อาที่ถ้าวิทยุมือจามไปเฮยีระบบเนี่ยอ่าระบบเนี่ย เอ เอ็ม ไงอาที่ยี่ครึ่งความถี่ไปเฮที่ตุลีฮาชิชิโชกับโจเนี่ยคือตัวละ อาที่ถ้าระบบ live สดไงอ่า Facebook ยี่เพลงก็ไปเฮสวทเชียงใหม่ AM หนึ่งสี่เจ็ดหก กิโลเฮิรตซ์งงา นี่มีถึงยี่ไปเฮเอา อ่าบยีอาบะเฮงกูหาสโชยังไงนี่มีถึงยี่ไปเฮน่าหยี่ยี่ไงวันอังคารที่สิบหกเดือนกันยายนพศเบอร์สองห้าหกแปดที่คงมางงอาที่เฮนี่มีถึงยี่บะเฮงเอาอะไรกันลีสุงบะเฮ อาลาซาซนาเทดองอาที่ยี่มควายยี่มเกิดสังอาชีพุทธบะเฮนี่มีถึงยี่บะเฮวรัฐบาลยี่หวยด้วยยี่มเกิดกับผู้ยามางา อาที่แบกมันไม่ยังไงนี่มีถึงเราเฮนั่นก็ถึงมาปีมาคือซื้อจริงใช่ไหมมาเฮงามาสากับเฮอ่ายี่ข่าวคือบอกไงอ่าเฟซบุ๊กแบบทีวีแบบไง อามาซาปีว่า กาวชเขาว่ามาบัญชีธนาคารงาอ่าเธออ่าถุดอายาพยิงโง่เป็นยังไงอ่าสามารถโปรดบัญชีอีนางอ่ะ อ่าเบอร์โทรใส่ด้วยบ่ไงเธอศูนย์อ่าศูนย์ เอ โอ ซี ไง หนึ่งสี่สี่หนึ่งอ่ะอันนี้คือกบสองกันมาคืออ่ายีโทรแจ้งอ่ะปีว่าโวเธออ่าบัญชีมาบางบ่คือที่อ่าที่ใบเยอะคือที่ตัวสอยบ่คือที่อ่าอ่าปลดบ่เยอะไปใช้งานมาคือปีว่ามาผัดจีสวยบ่หัวบัญชีถูดอายาเยบ่คือไงอยู่มันนาบ่มันนาบ่คือไงอาวปีว่านูเฮบัญชีมาบางบ่คือไงอาวจียาศูนย์ เอ โอ ซี นี่อ่าถูกใจยาที่ปลดบ่เยอะบางงานบ่คือไงบ่ทนไปได้ไงอาชีพบ่อาวชขอยาคืออ่าถูกฟลชไงปีว่าบัญชีอ่ายาธนาคารพัดจื้อเนี่ยคือเอาอะไรกว่าทุฟบ่ไงมาเฮยเบอร์ไงหนึ่งสี่อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งอ่ะอาที่ต่อด้วย อ่าสองอ่ะมาคือศูนย์ เอ โอ ซี งานมาที่มางอ่ะ อาที่ที่ที่มางอไม่ยังกันมาคือมาอามาจันเนซุบะงาวแต่กติชงไงอามาสริยาอ่า สาธารณสุขไงแบบมาเขาไม่คืออาจันเน อาจันเนเมียก็ไม่คืออ่าน้ำอารมณ์ไงน้ำคบน้ำแดงน้ำสดใช่ไหมไง แต่ก็เนี่ยอ่าถ้าเกิดโดไปใช่ไงโดเสร็จแล้วคือจะคือมาขาปรงอ่ะ อาชีพดูมาขาของบ่คือเอาเธออ่า น้ำคมแบงไงน้ำส้มแบงเอาเธอน้ำเอาลงคนเนี้ยไงปีคว้างไงเอายึดถุงบ่คืออีกระป๋อบ่ไง อ่าอีกระป๋อบ่ก็ถ้าอ่าบุกอีกระป๋อที่แวมาจีอ่าที่วันนี้做些ไงปีคว้ามาถ้าไหลโซตัวบ่คืออ่ายึดบิหัวไง อ่าบุกกระป๋ออ่าอาทิตย์ที่แวมันจะคืออ่ายึดน้ำตามไปแบงไม่คือไงอ่าแปดจุดห้าไงช้อนชาไม่ใช่ไง เอาผ้าผ้า ผ้าแต่ละคนมันจะคือเบียร์ เบียร์มันจะคือเอาเบียร์ภาษาจะคืออ่าคือแปดจุดห้าชั้นก็คือสี่สิบห้างอแต่เขาหัวชิงไงสี่สิบไง อาจจะถือยากระป๋องที่ที่อาทิตย์ฟอร์มันอย่างคือไงอ่าปริมาณน้ำตาลไม่คือไงเบียร์คือมันอย่างคืออ่า เก้าจุดห้า ไงช้อนชาไม่คืออย่างคือเอาพาพาเตะแล้วเขาไปที่เบียร์สเนี่ยคืออะไรสกุสไง เออมาเสียเบียร์บีเบียร์คือเมียซะชิงไงอาทิตย์ไปคือว่าเนี่ยมาจะใส่ดูสเลงมันอย่างคืออ่ายี่วุฒิมันไปคือไงเอาว่าอ่าบ่หออีสิสมาธิกินน้ำบ่ไงอันนี้คือนี่มาถึงมาบ่คือไงเบิดอาหารยังไงเอาจาก个จาก个จากนี่มัน是我จากพี่咱们是ไงว่าน้ำโคก็โดยังไง ที่ถึงมางงมันยังคืออ่าลอกกับพ่อกรีน่าบ่งไงเอาที่แต่เนี่ยนักโคโดสเลยบ่งอลอกกับพ่อกรีน่าไงอาที่นี่ที่ถึงมาบ่คือเอาจะซื้องอฟันผูเยี่ยมมางอจะซื้อบดีจำมาคืองาที่เล็กน่าบ่งไง ที่ถึงมามันยังคือไงเอาก็ดูว่าแต่เนี่ยคือว่าอ่าสูญเสียไงเข้มเสียมาคือที่พี่เล็บบ่งไงเอาก็ดูน่าไง อาที่นี่คือที่ถึงมามันยังคือไงเอาสักความยังคือคือมามือบ่งไงนอนไม่หลับไง อาที่ไปยังเอาสันเนี่ยยังก็จะบ่คือไง เอาเธออ่าน้ำอับลมยังคือไงน้ำข้นน้ำแดงน้ำส้มมาคือไงติดขึ้นยังคือถ้าเกิดโดบ่ไงพักเกิดโดคือไงแต่ต่างเนี่ยเกิดโดสิชกไงแต่ก็เราว่าอีถูสมมุติโดบ่งอโดเสแล้วคือเอามาเฮมืองอจาบ่คือจาจาจาไม่ใช่ไงบ่คือเราก็พอกันนะงานมายาที่นี่ อ่าแจ้งเตือนพลังอ่ะ อาจจะไปยังครับว่าชมโมงอ่ะอามาลิปะเลมาจะโซ จานี่จานี่จานี่จาชิจะสบายไงเอาที่นี่อ่ากตุยชงานมาคือปีข้าว่าจะได้ที่อ่ากระพอนำมากินน้ำมางอที่นี่คืออ่าลูกอ้วมากินน้ำมาคือไงอาที่อ่าจามโมชงานมาคือยาที่นี่สถานสุที่นี่มาอ่าแจ้งเตือนพลังงานมาถึงมาปีมาชงาน อาที่แบงมันยังชงานทำมาคืออ่า เอา ชงานมาปีมาชงานอามุสยากลุ่มมิชาชีไง กลุ่มมิชาชีผมคืองอนหนุญาศูนย์อ่า เอ โอ ซี แบงยิงอ่ะในด้านบัญชีที่ได้ปลดบ่อยาโดบ่ยังไงเอาแล้วทุฟลามาจอชงไงอ่ามาคืออ่าละมาละหอยยังไงมาสบายละชู กลุ่มมิชาชีพไงงอนหนุญาเจ้าหน้าที่ กุมมาที่มาแบงคืองอที่เลยทุฟลาเนี่ยเวลาอ่าบัญชีธนาคารเดียมาตรงงอยรหัสเดียมางะปีควันในรหัสธนาคารพัดเดียบ่เคยทักเกชงะมาเนี่ยคือยากลุ่มมิชาชีไงศูนย์นี่ว่ายาสูง เอ โอ ซี เนี่ยทุฟลามางะเอาดาวทุวเฉยงะปีควันได้อามาเอาว่าทุฟลาเนี่ยงอนเนี่ยเจ้าหน้าที่สูง เอ โอ ซี งานนั่นบัญชีโนอ่าบัญชีถูปีแล้วมันนั่นปลดบ่เยไม่ยีอ่าแต่ทุฟลามางะเออมาซามชงะมาสยาอ่ากลุ่ม กลุ่มมิชาชีพมาคือที่ได้เบญเนี่ยแล้วคือเรามาจงะอามาคือละมาละว่ายังไงปีความพระจุดบ่คือถ้าช่วยงอที่เราวางใส่งะ อาทิเป็นยังชงงานนี่มีคือนะปีมามาคือที่เดียวจงะชิบุตรบ่ทาอาทานีมุกกับผู้ยมาคือเอารัฐบาลยาอยู่หัวดมาทาอ่าวิทยุชูฟูว่างะอาทิเป็นคือนี่ไม่ได้ยิมังะอามาเอาอยู่หัววุสุเป็นยังไงนั่นคืออ่าอยู่หัวถูกจะชงงะอาทิเป็นคือสันเนี่ยงะชมมุขวานี้ เจ็บมังะแต่ความมูลกว่างะบ่ชทาอ่าวิทยุนาจาสุไลสุวติสุระเฮอาคือบ่งานนั่นคือจะชิจะมาฟูซาชิจะควากมยาว่าจิจะควางะอาที่เนี่ยคือน่าจะเป็นอะไรตัวจริงอ่ะเมื่อสักคือทยากรุงอุตุนิยมวิทยาไงมีตัวพวกกุญสุอ่าเติงสุบะมิงะเอาพันเนไม่คือบางพื้นที่ไงที่ก็ตัวบ่เคยจะคือมีเราหาเยอะมือหันเรียมาคือจัวงะอัลบาวชก็ได้ว่าจัวบ่จะโซอาจจะได้คุยคือจะโซบ่คืองะมาคือลามาละว่าแต่ฝาลาไปชงะจะไปความมือหาคือพันเรียบ่คือมีโอกาสงะด้วยอาจจะเจียมาดงอนงจัวบ่ก็ยิงซาสือยลามาลาบ่ชิกว่าอย่ามาติลิเกนาบิงะอามาคือเนี่ยคืออ่าฝาลาจะหมบางะมาคือมาแจ้งเตือนงะอันบ่คือไงในมีหนาปีมามาคืออาทิเลจงะไอ้ภาษาเนี่ยเนี่ยงะสมมติว่านี่อ่าเจมัวคือความมูลของงะว่าชกว่าเออ่ะก็บุมงะข้อความสวัสดีครับ
阿弥古子发泰里祖妈妈，阿妈妈呀干妈们干妈们，阿里一生一天哎干妈们。
阿弥古子抓的来如妈妈，阿姆妈呀干妈木干妈木，阿里山一在为干妈木。
阿弥古子发泰里祖妈妈，阿妈妈呀干妈们干妈们，阿里一生一天哎干妈们。
阿弥古子抓的来如妈妈，阿姆妈呀干妈木干妈木，阿里山一在为干妈木。
阿弥古子他太里祖妈妈，阿妈妈呀干妈么干妈么，阿里一生一样哎干妈么。
阿弥古子抓的嘞祖妈妈，阿姆妈呀干妈木干妈木，阿里山一在为干妈木。
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติและท่านผู้รับฟังทางบ้านที่นี่สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลณห้องออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีจะทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหก